เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ รัฐบาลลาวได้สั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ ออกมาตรการเร่งด่วนเพื่อควบคุมราคาสินค้าที่สูงขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและการเงิน ทั้งอัตราเงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนที่สูงขึ้น และหนี้ต่างประเทศ ราคาสินค้าทั้งอาหารสด ข้าว เนื้อหมู ปลา ไข่ วัสดุก่อสร้าง และอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้ครับยังขอให้กระทรวงส่งเสริมการผลิตในประเทศ ลดการนำเข้า และดูแลการส่งออกส่วนใหญ่ต้องเป็นสินค้าแปรรูป และมีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น คำสั่งยังขอให้โรงงานอาหารสัตว์และโรงงานปุ๋ย ดูแลการผลิตให้สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดในประเทศในระดับ 70% และ 50% ตามลำดับ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการผลิตสำหรับภาคเกษตรกรในประเทศ นอกจากนี้ครับยังต้องดำเนินการมากขึ้นเพื่อลดราคาสินค้าที่อาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อเลวร้ายลงและส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คน และคำสั่งยังสั่งให้กระทรวงเกษตรและป่าไม้ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจรจากับตลาดส่งออกในเรื่องข้อกำหนดด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช เพื่อเพิ่มการผลิตส่งออกกาแฟ ยาง มะม่วง ขนุน อ้อย ถั่วลิสง เนื้อแช่แข็ง และปลาดุก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยพับลิก้า